สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nattanan K อีกแล้วนะคะ มานั่งเมาท์มอยกันอีกแล้วนะคะ สืบเนื่องจากคลิปที่แล้วนะคะกั้งได้แชร์ประสบการณ์การฝึกภาษาอังกฤษด้วยตัวเองนะคะ ว่าแบบกั้งใช้วิธีการอะไรยังไงนะคะ แล้วก็ปัจจัยที่ทำให้ฝึกภาษาอังกฤษเนี่ยมีเป้าหมาย มันมีเหตุผลอะไรยังไงนะคะ แล้วก็ทำให้ตัวเองเนี่ยได้มาอยู่ที่อเมริกานะคะ แล้วก็วันนี้นะคะเราจะมาเมาส์มอยกันในหัวข้อภาษาอังกฤษไม่แข็งแรงเนี่ยแล้วใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกยังไงนะคะ จากคลิปที่แล้วนะคะที่กั้งได้บอกไปว่าจากเด็กทำดีนะคะทำดีทุกเทอมนะคะ มาใช้ชีวิตอยู่ที่อเมริกา มันก็ไม่ได้ง่ายเลยในประเทศที่สภาพแวดล้อมที่ทุกคนไม่ได้พูดภาษาไทย ทุกคนพูดภาษาอังกฤษ วัฒนธรรม การสื่อสารอะไรทุกอย่างมันแตกต่างจากประเทศไทยมาก แล้วกั้งใช้ชีวิตรอดได้ยังไง คือต้องแน่นอนแหละว่าถ้าภาษาอังกฤษเราไม่แข็งแรงเนี่ย เราก็จะใช้ชีวิตอยู่ค่อนข้างที่จะลำบากนะคะทุกคน คือตอนกั้งมาใหม่ๆนะ เราเหมือนเป็นคนใบ้เลยอะคือเรารู้ว่าเรามีคำพูดอะไรในใจเป็นภาษาไทยนะ แต่เราไม่รู้ที่จะสื่อออกไปเป็นภาษาอังกฤษยังไงอะเราก็เลยต้องแบบว่า <laughs> โอเค yeah no อะไรอย่างเงี้ย แค่ yes no โอเคนะทุกคนแบบแล้วคือมันทำให้การสื่อสารกับ host เนี่ยเพราะตอนนั้นก็มาอยู่กับ host เนาะมันค่อนข้างที่จะลำบาก คือเราก็ด้วยความที่เราเป็นคนไทยเราขี้เกรงใจเนาะแล้วบวกกับภาษาอังกฤษเราไม่แข็งแรงด้วยอะ่ะมันก็เลยทำให้เราถูกแบบเอาเปรียบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อย่างเช่น เขาพูดอะไรก็ไม่รู้ยาวเลยเขาเป็น native American เขาเป็น native speaker เขาก็จะแบบปุ๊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 บแล้วเขาก็ถามเราว่า it does make sense คืออันนี้มัน make sense ไหมเราก็ yeah อะไรอย่างเงี้ยใช่มันใช่อะไรอย่างเงี้ยทั้งที่เราไม่รู้เลยว่าเขาต้องการให้เราทำอะไร กลายเป็นว่ากั้งก็ต้องแบบทำงานเกินเวลา แล้วก็แบบได้หยุดแค่วันเดียว แล้วก็ไม่มีรถให้ใช้ด้วยอะไรอย่างงี้นะคะ แล้วก็ตอนมาใหม่ๆนะ เราก็ไม่รู้ว่าแบบอ้าวประเทศนี้ก็รู้ว่าประเทศนี้เขาใช้เงินดอลแล้วแบบสกุลเงินเนี่ยมันก็จะมีแบบเงินเซก็จะมีเซนเนาะมีเงินดอลที่เป็นธนบัตรมีที่เป็นเหรียญมีเงิน quarter อะไรอย่างเงี้ย ตอนนั้นก็เหมือนจำได้ว่าไปมาใหม่ๆแหละ2-3 วันเลย แล้วก็ไปซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็ไปซื้อน้ำแล้วน้ำอ่ะมันแล้วก็น้ำอ่ะมันประมาณ 99 เซนต์ที่มันเขียนติดไว้นะ แล้วคือแต่ละรัฐอ่ะทุกคนเขาจะมีแบบเขาเรียกว่าอะไรภาษี เขาจะมีภาษีไม่เหมือนกันนะคะ เขาจะ sales tax เขาเรียกว่า sales tax ไม่เหมือนกัน แต่ละรัฐมีน้อยแต่ละรัฐมีมาก บางรัฐไม่มีอะไรอย่างเงี้ย เราก็ไม่รู้เรื่องจ้า <laughs> ก็มารัฐแรกก็อยู่แมสซาชูเซตส์นะคะ พอมาถึงไปซื้อน้ำ คือมันก็ติดราคาว่า 99 เซนต์อะแล้วทีเนี้ยพอไปจ่ายตังค์ใช่ไหม เราก็รู้ว่า 99อ่ะมันไม่ถึงดอลหรอก เราก็เลยให้เจ้าหน้าที่ไปแคชเชียร์ไป1ดอลแล้วทีเนี้ยเขาก็ยืนรอ เขาก็ทำหน้ารอเรานะ เราก็แบบว่า เราก็รอ1เซนเราก็จะเอาตังทอนอย่างเงี้ย <laughs> คิดในใจ แต่คุณคะเขารอให้ดิฉันอะจ่ายเพิ่มไปอีก3เซนเพราะว่ามันบวก sales tax เข้าไป น้ำมันไม่ได้ 99 เซนแต่มัน 1 ดอลกับอีก 2 เซนมั้ง เออแล้วเขาอะก็รอให้เราอะจ่ายเพิ่มไปอีก 3 เซนใช่ไหม แล้วฉันก็แบบ ทำไมอะไม่จ่ายไม่ทอนเงินให้ฉันสักทีไม่เอาสลิปอะไรให้ฉันเลย แล้วเขาก็เหมือนชี้ไปที่ตรงไอ้มอนิเตอร์แบบเราไม่ได้จ่ายเหมือนเราต้องจ่ายเพิ่ม แล้วทีนี้เราก็มาหาตังค์ในกระเป๋าตังค์ไม่มีเศษเลยไม่มีเหรียญเลย แล้วมันมีแบงค์ร้อยเราก็เลยหยิบแบงค์ร้อยให้เขา แล้วเจ้าหน้าที่ก็แบบ คือคุณเขาจะต้องทอนเงินให้ฉัน 99.93 เซนเอ้ย99.97 ดอลลาร์ แล้วเขาก็เลยแบบ โอเค you good ถ้าเหมือนเขาก็เหมือนกับว่าเอาเงินร้อยอะเอาให้ฉันนั้นแล้วก็เขาก็เหมือนประมาณว่าไปได้เลยอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่เอานะไอ้3 เซนนั้นนะแล้วแบบเราก็อ๋ออะไรวะงงแล้วเพื่อนก็บอกว่ามึงต้องเสีย sales tax ด้วย แล้วก็เลยแบบอะไรคือ sales tax วะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบอ๋อ คือแต่ละรัฐอะมันไม่เหมือนกันแมสซาชูเซตส์อะต้องเสีย sales tax 6%อะไรเงี้ยเราซื้อของอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบอ๋อเข้าใจ แล้ว การใช้ชีวิตอยู่หลังจากนั้นอะด้วยความที่มันเป็นแบบอะไรที่มันแปลกใหม่เนาะแล้วการที่เราต้องมาปรับตัว มันค่อนข้างที่ต้องใช้เวลานาน แล้วก็ตอนนั้นก็มีแฟนนะคะ แล้วมันก็เป็นความสัมพันธ์แบบ long distance ด้วยอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็เหมือนกับว่าไม่ค่อย แบบเหมือนมันความรักมันเริ่มสั่นคลอนอะไรอย่างเงี้ยนะ มันก็เลยทำให้แบบว่าสถานการณ์ทุกอย่างอะมัน down ไปหมดเลย แล้วเราแบบต้องทำงานอยู่กับเด็ก 6 วันอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีวันหยุดแค่วันเดียว แล้วพอวันหยุดอะเราก็อยากที่จะไปเที่ยว แล้วการที่กว่าที่จะไปเจอเพื่อนได้อะแล้วก็ไม่มีรถใช้ส่วนตัวนะคะ host ไม่ได้มีรถใช้ให้ แล้วบ้านเราอะก็อยู่ไกล การเดินทางก็ลำบาก คือกั้งอะเดินไปที่สถานีรถบัสอะประมาณครึ่งชั่วโมง ช่วงนั้นอะน่าจะเป็นช่วงที่แบบ fall แล้วอะแล้วคือหนาวแล้วนะทุกคนแล้วคือแบบ แล้วคือมันไม่ใช่หนาวบ้านเราอะคือที่นี่คือการเดินครึ่งชั่วโมงในสภาพอากาศ ที่มันหนาวอะมันคือการฆ่าตัวเองชัดๆเลยอะแต่เราก็เดินไปครึ่งชั่วโมงเพื่อไปรอรถบัส แล้วก็นั่งรถบัสไปต่ออีกบัสหนึ่ง แล้วก็เปลี่ยนบัสอีกบัสหนึ่งอะเพื่อไป train แล้วก็นั่ง train เข้าบอสตัน คือใช้เวลาเดินทางอย่างเงี้ยประมาณแบบ2 ชั่วโมงอะขาไปนะ แล้วก็ขากลับอีกนะ แล้วทุกคนเข้าใจไหมว่าในเมืองใหญ่อะคือมันก็จะมีระบบขนส่งสาธารณะใช่ไหมมีแบบ subway อะไรอย่างเงี้ย แล้ว subway มันก็จะมีสายใช่ปะสีเขียว สีส้ม สีนู่น สีนี่ แล้วเราก็แบบ เราก็ต้องมาดูแผนที่ว่าไปสีไหนวะ สีนี้ไปเปลี่ยนอันนี้ เฮ้ยไปอันนี้ แล้วคือมันก็จะมีแบบฝั่งขึ้นฝั่งนี้ไปตรงนี้ ขึ้นฝั่งเหนือ ขึ้นฝั่งนี้ไปทางเหนือลงใต้อะไรอย่างเงี้ย แล้วคือมันแบบอะไรวะ แล้วก็จะแบบตกรถไฟ กลับบ้านไปทางไหนก็ไม่รู้ คือเวลาที่จะไปไหนทีอะคือต้องดู GPS อะว่าตอนนี้ฉันอยู่ไหนวะ รถไฟเดี๋ยวมันจะพาฉันไปลงตรงนี้ใช่ไหมอะมันไปลงตรงนี้จริงๆใช่ไหม เอ๊ะ หรือว่าแบบ คือมันยังไงอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบ พลาดรถเมล์ไปขึ้นผิดสาย เออพลาดรถไฟไปขึ้นผิดสาย เอาทำยังไงดีวะ ลงสายที่มันจอดนั่นแหละ ลงตรงนั้น แล้วก็โทรหา host ว่าฉันจะทำยังไงดีตอนนี้ แล้วเราก็แบบภาษาอังกฤษก็ไม่ค่อยเก่ง แล้วก็บอกว่าเราแบบต้อง Google ก่อนนะ Google ก่อนนะว่าจะพูดอะไร แล้วทีนี้ก็จำ แล้วก็โทรบอก host แล้วก็แบบ host ก็บอกว่าแชร์ location มา แล้วเขาก็ต้องมารับเราเลยอย่างเงี้ยทุกคน แล้วแบบอีกเรื่องกินก็อีกอย่างหนึ่งนะ คือกั้งแบบกลายคือกั้งแบบว่าไม่กล้าที่จะไปสั่งของ ไม่กล้าที่จะไปสั่งอาหาร ถ้าไม่ได้ไปกับ host นะ อย่างเช่นแบบแมคโดนัลล์อะไรอย่างเงี้ย อยู่แบบบางทีแบบอยู่ใกล้ๆแล้วเราหิวอ่ะ เราก็ไม่สามารถที่จะไปสั่งได้ เพราะว่าเราสั่งไม่เป็น แล้วเราก็กลัวว่าเขาจะถามอะไรเยอะ แล้วกลัวตอบไม่ได้ ก็เลยแบบอ่ะไม่ได้กิน <laughs> เราก็ไม่ได้กินนะคะ แล้วแบบชีวิตช่วงนั้นอ่ะ พอชีวิตเรามัน down ใช่ไหมคะ เราก็มันก็คือไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ย แล้วเรากั้งก็แบบบอก host ไปว่า แบบฉันไม่มีความสุขเลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วคือพอเขาได้ยินว่าเราบอกว่าเราไม่มีความสุขอ่ะ ใครมันก็รู้สึกแย่อ่ะ คือเขาก็เหมือนกับว่า เอ้ย เธอไม่มีความสุขที่อยู่กับฉันหรออะไรอย่างเงี้ย เขาก็เลย rematch นะคะ มันอาจจะกั้งคิดว่ามันเป็นการสื่อสารที่ผิดความหมาย คือกั้งเองอ่ะเราไม่ได้หมายความว่าเรา จะพูดแรงขนาดนั้น คือแล้วภาษาเราไม่รู้ภาษาอังกฤษเราจะพูดยังไง มันไม่เหมือนภาษาไทยนะเราจะพูด soft กว่านี้อะไรเงี้ย แต่เราไม่รู้คำศัพท์ว่าเราจะพูดยังไง มันก็เลยกลายเป็นเราพูดออกไปว่า I'm not happy ก็เลยกลายมาเป็น อะไรที่มันแบบ เขาก็เลย rematch เรานะคะก็เลยอ่ะ ทีนี้เขาก็เหมือนกับว่าถ้าเออไม่มีเธอไม่มีความสุขเธอก็กลับบ้านกลับไทยอะไรอย่างเงี้ย แต่เราก็แบบว่าไม่ฉันจะไม่กลับเราอุตส่าห์มาถึงนี่แล้วอะเราอุตส่าห์ตั้งใจมาแล้วกว่าจะมาได้มันไม่ใช่ง่าย ๆ นะ เราจะสู้ต่อไป อ่ะก็เลย ต้องย้ายไปอยู่กับ host ใหม่นะคะ ทีนี้ก็ย้ายจากบอสตันเนี่ยไปแคลิฟอร์เนีย แล้วคือเราก็ต้องแบบว่าบินเดี่ยว บินเดี่ยว <laughs> แล้วตอนที่แบบว่าบินจากบอสตันเนี่ยได้ไงบินเข้าเออแบบบินถูกไงเพราะว่าเพื่อนไปส่งก็ไม่เคยบินคนเดียวนะคะ เพื่อนไปส่งเพื่อนบอกว่ามึงต้องไป gate นี้นะ เลขนี้นะ อย่าลืมนะ <laughs> ไป แล้วทีเนี้ยมันต้องไปเปลี่ยน flight นะคะ ทุกคนที่เดนเวอร์ แล้วคือ อีตอนที่เปลี่ยน flight อะเราเพื่อนเราบอกว่าเราต้องไปเราต้องรู้ว่าเลขนี้จำเลขนี้ไว้แล้วก็หาหาหาเดินหาเดินหาไปโอเค แล้วทีเนี้ยตอนที่จะไปเปลี่ยน flight อะพอมันจะไปเปลี่ยนเป็นเครื่องบินลำเล็ก แล้วทีเนี้ยเหมือนประตูอะมัน gate อะมันมีสองประตูใกล้ๆกันนี่แหละ แล้วมันมีเคาน์เตอร์เดียว ทีนี้แล้วทีเนี้ยคือเขาอะก็มีคนต่อแถวทั้งสองช่องเลย แล้วก็แบบ เอายังไงดีวะ เออช่องนี้แล้ววะเราก็ไปต่อแถวนะช่องนั้นแล้วทีเนี้ยเขาก็เหมือนประกาศชื่อนะ ประกาศชื่อ เราก็ไม่สนใจไม่รู้ฟังไม่รู้เรื่อง ทีนี้พอตอนที่เราไปยื่น boarding pass อะเขาก็บอกว่า คุณไอ เครื่องบินของคุณอะอยู่อีกช่องนึงนะ เราก็แบบเอาทำไงดีวะ เราเรียกเขาประกาศชื่อคุณน่ะนะแบบหลายครั้งมากคุณไม่ได้ยินหรอ เราก็แบบ อืมไม่ได้ยิน แล้วคือทีเนี้ยตอนนั้นน่ะในใจเราอะแบบเอาจะทำยังไงดีวะกูต้องซื้อตั๋วต้องซื้อตั๋วใหม่ไหมแล้วกระเป๋าเราล่ะ แล้วเราจะติดต่อกับ host ยังไงอะเราอะไรอย่างเงี้ยคือคำถามเนี่ยมันมากมายไปหมดเลยอะแล้วทีเนี้ยมันก็โชคดีตรงที่ว่า เขาอะออก boarding pass ให้เราใหม่ แล้วก็วงว่าคุณต้องไปตรงเลขนี้นะ เราก็เลยแบบโอเค แล้วกระเป๋าเราล่ะ แล้วก็เหมือนกับถามว่า my bag <laughs> แล้วเขาก็เหมือนกับว่า เดี๋ยวกระเป๋าคุณอะ มันจะไปอยู่ตรง เขาเรียกว่า customer service ของสายการบินนะ อยู่ชั้นล่างนะ ในช่องนั้นนะ อะไรอย่างเงี้ยเราก็จำไว้ทีนี้นะคะ เราก็ต้องมาหาวิธี ติดต่อ host เพราะว่าเราอะไป flight นั้นไม่ได้แล้วพอเราต้องไปอีก flight หนึ่งทีนี้ก็แบบเอาจะมาต่อ Wi-Fi ก็ต่อไม่ได้ เราก็เลยต้องไปที่information service แล้วเราก็ต้องไปยื่นโทรศัพท์ให้เขาบอกว่าเราต่อ Wi-Fi ไม่ได้ แล้วก็มากดให้เรา ต่อ Wi-Fi แล้วเราถึงจะโทรบอก host แล้วคือทีเนี้ย host ก็เหมือนกับประมาณว่าไม่เข้าใจที่เราพูด เขาก็เลยบอกว่าให้แท็กมาบอกฉัน แล้วก็ถ่ายรูป boarding pass มาให้ อ่ะ โอเค ก็เป็นอันว่าเสร็จเขาก็มารับเรา เราก็ไปย้ายไปอยู่ที่ซานโฮเซนะคะ พอตอนที่ไปใช้ชีวิตอยู่ที่ซานโฮเซเนี่ย ก็มันก็ค่อนข้างที่จะยากอีกแหละ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้รถในเวลาที่วันหยุด host ไม่ให้เราใช้รถ ก็กลายเป็นว่าก็ต้องนั่งรถเมล์อีกแล้วนะคะ แล้วเวลาจะไปไหนเนี่ย ก็จะต้องอาศัยเพื่อนมารับ จะไปเที่ยวก็ต้องอาศัยเพื่อนมารับอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วเวลาที่เราจะไปเที่ยวเองเนี่ย โอ้ยเราก็ต้องนั่งรถเมล์ไม่นั้นก็ต้องนั่ง Uber แล้ว Uber ก็แพงแพงนะแคลิฟอร์เนียเนี่ย เออ แล้วทีนี้นะคะก็เป็นช่วงที่ host ก็ rematch อีกแล้ว เพราะว่ามันเป็น ช่วงใกล้จะ summer แล้ว host จะพาลูกกลับจีน เขาก็เลย rematch นะคะนี่ก็เลยย้ายไปอยู่ที่ LA แล้วพอตอนไปอยู่ LA เนี่ย LA นี่เป็นชีวิตที่แบบว่า โอ้โห ที่สุดของที่สุด <laughs> ถือว่าเป็นวัยเบญจเพสเลยนะคะ ช่วงนั้นน่ะ คือตอนที่ไปอยู่ LA นะคะ host ก็โอเคนะคะ host ก็น่ารักครอบครัวก็ดี แต่ว่า กั้งอะมีรถให้ใช้นะ แต่ว่าเอารถ host ไปชนทุกคน แล้วมันเป็นช่วงจังหวะที่กั้งอะขอวีซ่าเชงเก้นไปเที่ยวฝรั่งเศส คือแล้วก็เอารถ host ไปชน แล้วก็ต้องแบบว่า จ่ายเงินส่วนหนึ่งเพื่อช่วย host อะ แล้วเราก็เลยแบบมีเงินไม่พอที่จะไปเที่ยว ก็เลยต้องยอมเสีย ก็เลยต้องแบบยอมเสียไม่ไปอ่ะ เราก็เลยต้องเสียแบบค่า fee ที่ไปขอวีซ่าเชงเก้นพวกตั๋วเครื่องบินอะไรอย่างเงี้ย แต่มันก็ดีที่เรายังเคลมได้มา refund ได้มาส่วนหนึ่งนะคะ แล้วก็ยังมีส่วนหนึ่งที่แบบมันก็จะกลายไปเป็นเครดิตให้เราแบบบินครั้งต่อไปอะไรอย่างเงี้ย แล้วตอนนั้นอะ พอเราไม่มีรถใช้อะแล้วบ้าน host อะก็อยู่ไกลจาก LA มาก แล้วก็กว่าเราจะไปเจอเพื่อนที่ LA อะเราก็ต้องเดินทุกคนเดิน1 ชั่วโมงอะเพื่อไปนั่งรถไฟ แล้วรถไฟอะมันก็จะมาแบบคือมันก็จะมาเป็นรอบเป็นรอบใช่ไหมคะแต่ละรอบอะคือมันก็จะห่างกัน1 ชั่วโมง1 ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยแล้วทีเนี้ย แล้วมันก็จะมีอีกตัวเลือกหนึ่งก็คือนั่งรถบัสแล้วคือ กว่าเราอะจะเดินไปถึง bus และต่อ bus ไป bus อีก bus หนึ่งแล้วต่อ bus อีก bus หนึ่งอะไป train แล้วก็นั่ง train อะเข้าไปใน LA มันอารมณ์เหมือนกับตอนที่อยู่บอสตันเลยนะแล้วคือแบบกว่าที่จะไปเจอเพื่อนได้อะทุกคนมันยากมากมันใช้เวลานานมากแล้วบางทีอะบางทีเพื่อนก็มาส่งเรา แต่ว่ามันก็ไม่สามารถมาส่งได้ทุกครั้งอย่างเงี้ยค่ะแล้วเวลาเพื่อน hang out กันอะโอ้ยไอ้ความที่เราอะเดินทางลำบากใช่ไหมมันก็เลยเป็นอุปสรรค ให้กับอุปสรรคกับเราเงี้ยก็กลายเป็นแบบว่าโอ้กว่าจะเจอเพื่อนแต่ละทีคือแบบโอ้นั่งรถบัสนั่งรถเมล์นั่งรถเมล์นั่งรถบัสแล้วก็โชคดีหน่อยที่ host มีจักรยาน <laughs> แล้วเวลาเลิกงานอะก็จะปั่นจักรยานเอา แล้วก็จะปั่นจักรยานเราจะไปนู่นไปนี่ไปวอลมาร์ทอะไรเงี้ยก็ปั่นจักรยานไป แล้วคือแบบแล้ว ก็ทำจักรยาน hood แบบยางแตกหลายรอบมาก เพราะว่าถนนมันไม่ค่อยดี แล้วมันก็มีแบบเหมือนเป็นกรวดหินอะไรเงี้ยมันทำให้ยางรถแตก แล้วคือแบบก็ต้องแบบโล hood อะคือเปลี่ยนยาง จักรยานให้ยับบ่อยมาก แล้วช่วงนั้นนะคะ เป็นช่วงที่กั้งอ่ะ จะจบปีหนึ่งแล้ว แล้วก็จะต่อปีสองแล้วก็ตัดสินใจที่จะหาบ้านใหม่ แล้วโอ้ยแล้วเราก็แบบออนไลน์มันหลายวันหลายอาทิตย์มาก มีบ้านเข้ามาเยอะมากๆ แต่กั้งอ่ะก็ไม่เลือกสักที คือเราอยากได้บ้านที่มันตรงกับความต้องการเราที่สุดแล้ว เพราะว่าที่ผ่านมาเราก็ไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่อะไรเงี้ย ก็รอก็หาไปเรื่อยๆ แล้วก็มีบ้านหนึ่งที่เหมือนกับว่าจะ match กับเราอยู่บอสตันนะ เพราะกั้งอยากย้ายกลับมาบอสตัน แล้วทีเนี้ยบ้านนั้นก็ไม่ให้คำตอบเราสักที พอเขาไม่ให้คำตอบเราอะเราก็ปฏิเสธบ้านอื่นๆไปเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ย แล้วทีเนี้ยพอแบบ เราก็เลยไปบน <laughs> ชีวิตฉันขึ้นอยู่กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ <laughs> อีกแล้ว <laughs> ก็เลยไปสวดมนต์ว่า เออถ้าเราได้บ้านใหม่อ่ะถ้ามีบ้านไหนมา match เราอ่ะ เราจะไปสวดมนต์อ่ะทุกทุกทุกวันเอ้ยเราจะไปสวดมนต์อ่ะเป็นเวลา7วัน คืออาจจะไม่ได้ไปทุกวัน แต่ว่าจะไปให้ครบ7วัน แล้วก็มันเป็นช่วงวันเกิดกั้งด้วยกั้งก็เลยอยากจะแบบทำบุญเพื่อให้แบบผ่านช่วงเวลาเบญจเพสหรือว่าช่วงเวลาที่มันแย่ๆอะไรของอะไรอย่างเงี้ยของเราไปได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้ก็แบบว่า คือเหมือนกับเหลือเวลาอีกแค่วันพรุ่งนี้อ่ะคือวันสุดท้ายของการออนไลน์ แล้วคือ วันนี้สมมุตินะกั้งก็ไปสวดมนต์แล้วทีนี้กั้งก็เหมือนคุยโทรศัพท์กับพ่อว่าคุยโทรศัพท์กับพ่อกับแม่ก็บอกว่าเออพ่อเรากั้งยังไม่ได้ match กับใครเลย แล้วมันก็เหลือเวลาพรุ่งนี้อีกวันเดียว แล้วเหมือนพ่อก็บอกว่า วันพรุ่งนี้ก็ได้แหละ พ่อก็เหมือนพูดภาษาเหนือนะคะ ว่าแบบวันพุธก็ต้องมี เดี๋ยววันพรุ่งนี้ก็มีละอย่างเงี้ยกะ แล้วก็วันพอแบบวันพรุ่งเช้าอีกวันหนึ่งอ่ะ ก็มี host บ้านที่นิวแฮมเชียร์นะคะ บ้านล่าสุดเนี่ยที่กั้ง match อ่ะเขาก็มา เหมือนกับว่า ถูกใจโปรไฟล์กั้งนะคะ แล้วก็เลยคุยกัน แล้วก็ host แม่เนี่ยเป็นคนไทย สรุปก็เลยได้ match วันนั้น ก็เลยต้องไปสวดมนต์ให้ครบ7วัน <laughs> แล้วก็ทีนี้ก็ย้ายมาอยู่ที่นิวแฮมเชียร์นะคะ แล้วก็มันก็ไม่ได้ชีวิตก็ไม่ได้ราบรื่นเหมือนกันชีวิต au pair ของดิฉันก็ไม่ได้ราบรื่นนะคะ เราก็มีอะไรหลาย ๆ อย่างที่เราเองก็ไม่ค่อยจะ ได้ไม่ค่อยจะอัน ก็มีอะไรล่ะ มันก็มีอะไรหลาย ๆ อย่างนะคะ ที่มันก็ไม่ได้เป็นไปตามสิ่งที่เราคาดหวังไว้นะคะ ก็เลยกลายเป็นว่าช่วงเวลาที่กั้งได้ใช้ชีวิตอยู่คนเดียวเนี่ย มันทำให้กั้งจะต้องแบบแก้ไขปัญหาด้วยตัวเอง คือเรามีเพื่อนแหละที่คอยให้กำลังใจ แต่เขาไม่สามารถที่จะช่วยแก้ไขปัญหาเราได้ทุกเรื่อง มันมีช่วงเวลาที่ยาก ช่วงเวลาที่เราเสียใจ ช่วงเวลาที่เราเหนื่อย เราท้อ เราไม่รู้จะทำยังไง แต่เราก็ต้องไฟท์เราก็ต้องสู้ให้ถึงที่สุดด้วยตัวของเราเอง เพราะว่า อย่างน้อยก้าก็มีความหวังว่าสักวันหนึ่งอ่ะมันจะต้องดีขึ้นแน่ๆแหละตราบใดที่เรายังไม่ท้อตราบใดที่เรายังสู้ มันจะต้องมีสักวันหนึ่งที่เราจะต้องเก่งขึ้นเราก็จะกล้าหาญขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จนได้มาเจอสามีในปัจจุบันนี้ คือแรกๆช่วงที่คบกันนะ ก็ ด้วยความที่เราแบบชินกับการช่วยตัวเองมาตลอดนะคะ ชินกับการที่ต้องแก้ไขปัญหาด้วยตัวเองอะไรเงี้ยเราก็เลยไม่ค่อยจะขอความช่วยเหลือจากใคร แล้วกับแต่ว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าจะคอยมาช่วยเหลือเราอะจะคอยมาช่วยเหลือเราอะไรอย่างเงี้ย เราก็แบบรู้สึกขอบคุณนะคะ ที่มีเขามาช่วยเนาะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนประสบการณ์ชีวิตในต่างแดนของดิฉันนะคะจริงๆแล้วมันมีเยอะกว่านี้นะ ที่เท่าที่จำได้นะคะ คือมันแบบว่าโอ้โหเยอะจนเพื่อนกันนี่บอกว่าแบบชีวิตมึงนี่คือสุดฤทธิ์สุดเหวี่ยงจริงๆ <laughs> มันก็ พอมองย้อนกลับไปนะคะก็รู้สึกว่ามันดีแล้วนะที่มันเกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นกับเรา อย่างน้อยคือเราอ่อนแอแหละณจุดนั้น แต่พอมันผ่านไปแล้วเราจะเข้มแข็งขึ้นเราจะกล้าหาญมากขึ้นนะคะ แล้วก็ ต่อให้หลังจากนี้เราจะเจอเหตุการณ์อะไรที่มันแย่ๆหรือว่าช่วงเวลาที่มันเลวร้ายเราก็จะสามารถ ข้ามผ่านมันไปได้นะคะทุกคนก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะที่อยู่ต่างแดนที่กำลังเจอกับช่วงเวลาที่ยากลำบากในชีวิตนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนผ่านวิกฤตนั้นไปได้เนาะสำหรับวันนี้นะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ